ไม่ใช่เล่นๆ
โอ้ยจริงของจริงค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย อุ้ยอุ้ยอืม อืม ตอนนี้พี่อยู่ที่หน้าลาน Central World ค่ะ กับงานนี้เลยพาณิชย์ Fruit Festival สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นงานมหกรรมผลไม้ที่ภายในกระทรวงพาณิชย์จัดผลไม้ที่ดีๆทั่วไทยเนี่ยมาไว้ที่งานนี้โดยเฉพาะเลย หลายคนอาจจะโฟกัสข้างหลังพีใช่ไหมคะ คือแบบผลไม้รากไม้เต็มไปหมดเลย แต่บอกนะคะว่าอันนี้คือเป็นเพียงแค่ส่วนนิดเดียวเท่านั้น ในงานคือยังมีแบบโอ้โห มโหฬารกว่านี้ เดี๋ยวตามพี่มาในงานดีกว่าค่ะพาไปกัน พีเข้ามาในงานแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ของกินเยอะมากละลานตาละลานใจไม่ไหว งานนี้เขาจัดที่นี่เลยค่ะ Central World นะคะ ตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ มีทั้งผลไม้สด ผลไม้แปรรูปผลน่ากินไปหมดเลย และนี่เขายังมีบุฟเฟ่ผลไม้ให้กินแบบจัดเต็มจุกๆกันอีกค่ะ ในราคาที่แบบดีๆนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่ก็แอบกินไปนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าไม่นิดก็ไม่รู้สิ แต่ต้องบอกค่ะว่างานนี้เนี่ยนะ เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการผลไม้ของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ที่จัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้ไทย เพื่อช่วยระบายผลผลิตให้กับเกษตรกร โดยได้เตรียมเปิดจุดกระจายผลไม้ทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นเก้าสิบสอง จุดค่ะ เป้าหมายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ตันค่ะ ทั้งตามห้างสรรพสินค้าค้าปลีกค้าส่งร้านสะดวกซื้อห้างท้องถิ่น พาณิชย์จังหวัดเขาก็จัดจำหน่ายตามสารกลางแหล่งชุมชน และก็ยังมีรถโมบายพาณิชย์ รถเร่ตลาดกลาง มีการรวบรวมการสั่งซื้อของนิคมอุตสาหกรรมนะคะ การจัดทำของสัมมนาคุณนะสถานีบริการน้ำมันต่างๆ ถ้าเกิดใครไปเติมน้ำมันอาจจะได้ติดไม้ติดมือกลับมาแล้วนะคะ และก็ยังมีเครื่องจำหน่ายผลไม้แปรรูปแช่เย็นแช่แข็งแบบอัตโนมัติด้วย โอ้โห แบบหลากหลายช่องทางมากๆค่ะ
แหวกทุเรียนโชว์แล้วหนึ่งค่ะ อ่ะ กับงานพาณิชย์ Fruit Festival สองพันยี่สิบสอง ที่ Central World เนี่ยนะคะ ก็คาดว่าเราจะช่วยระบายผลไม้ได้ถึง สามพันห้าร้อย ตันนะคะ ผลไม้รากไม้เยอะมากทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจก็มาได้ที่ Central World นะคะ งานมีถึงวันที่ แปด พฤษภา หรือว่าจะไปตามจุดต่างๆ ที่พี่บอกไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยลูกใหญ่สุดในงานนะจ๊ะ แต่ว่ากินไม่ได้ ที่กินได้คือลายบุฟเฟ่ข้างล่างขอตัวก่อนนะคะ วันนี้ไปก่อนเจอกันครั้งหน้ากับไม่ใช่เล่นๆ สวัสดีค่ะ บ๊าย บายโบนี้